สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ้มเม้งนิสสันค่ะ วันนี้นะคะตุ้มจะพามาชม Nissan Kicks ค่ะ รุ่น Autech ทั้งสองคันนี้ก็คือสีขาวและสีเทาค่ะ จะซื้อรถยนต์ Nissan Kicks สักหนึ่งคัน อยากเลือกรุ่นแบบไหน เลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ มาดูรุ่นนี้กันก่อนเลย Nissan Kicks Autech ค่ะ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่น บาท เก้าแสนแปดหมื่น บาท ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างที่ติดตั้งมากับในตัวรถ และ เก้าแสนแปดหมื่น บาท สองคันนี้นะคะ สีขาวจะมีค่าสี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นขาวหลังคาดำ สีเทาค่ะ จะมีค่าสี หนึ่งหมื่น บาทค่ะ จะเป็นสีเทาหลังคาดำ สองสีอันนี้เห็นชัด แล้วก็ต่างกันไหมคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังเลือกสีไม่ถูกนะคะ มาชมคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวตุ้มพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ จะได้เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองคันนี้ว่าสีไหนสวย แล้วกดเลือกกันได้เลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะสำหรับ Nissan Kicks รุ่น Autech นะคะ ลูกค้าก็จะได้หน้าตาที่เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือหน้าตาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งกระจังหน้าของเขาก็จะเป็น Piano Black สีดำแบบนี้เลย ทุกรุ่นจะเป็นให้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Autech นะคะ ก็พิเศษอย่างหนึ่งมันจะมีสัญลักษณ์คำว่า Autech ค่ะ ซึ่ง Autech เนี่ยก็จะเป็นตัวชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งของญี่ปุ่น แล้วก็ตัวด้านหน้าของกระจังหน้านะคะ เขาก็จะพิเศษกว่ารุ่น วี แอล รุ่น V หรือว่ารุ่นอื่นๆ คือตัดหมอกเนี่ยมันจะมีการตกแต่ง แล้วก็มีลูกเล่นเป็นชุดโครเมียมนะคะ ครอบมาให้ทั้งชุดแบบนี้เลย มีลิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดกันชนหรือชุดกันกระแทกด้านหน้า ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวรุ่น วี แอล หรือว่ารุ่นอื่นๆ ตัวรอบคันจะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือสีขาว จะเป็นสีขาวมุกนะคะ นี่เรามาตัดภาพมาดูที่สีเทากันบ้าง พอมาดูสีเทาใกล้ๆ ทั้งสองรุ่นคือรุ่น Autech เหมือนกัน แตกต่างกันแค่สีเท่านั้น ชอบความที่แบบเป็นสีขาวหรือว่าสีเทา ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ตัดสินใจเลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันว่า Nissan Kicks Autech ค่ะ ด้านข้างมีอะไรที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆบ้าง หรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างค่ะ เราก็จะเห็นที่แตกต่างไปเลยก็จะเป็นตัวล้อ ล้อเราจะได้เป็นล้อแบบสปอร์ตรมดำ แต่ขนาดของไซส์ยางไซส์ล้อเนี่ยก็คือจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะคะ และความ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆก็คือ Nissan Kicks Autech ค่ะ เราจะได้ตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีบรอนซ์เงิน นี่คือสีที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดตัวรถที่เป็นสีขาว ก็จะได้กระจกมองข้างที่เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันนะคะ หรือถ้ารุ่นที่เป็นรุ่นสีน้ำเงิน หลังคาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะได้เป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันค่ะ ตามต้องมาดูที่ด้านหลังกันค่ะสำหรับด้านหลังของ Nissan Kicks รุ่น Autech นะคะเอ่อตอนนี้ก็จะเป็นนี่หน้าตาแบบนี้เลย เราจะได้ไฟนะคะที่เป็นไฟพาดยาวมาแบบนี้เป็นไฟทับทิมนะคะ แต่จะไม่ติดนะ จะเหมือนรุ่น วี แอล ค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังอะค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้งสองคันนี้ด้านหลังก็จะมีเหมือนเป็นชุดแต่งค่ะ เป็นชุดเหมือนแบบชุดแต่งกันชนเขาจะดูใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นที่เป็นรุ่น V รุ่น วี แอล นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ สัญลักษณ์คำว่า Autech ค่ะ ติดมาที่ ท้ายกระโปรงด้านหลังเลย ทั้งสองสีก็เหมือนกันนะคะ ดูแล้วชอบรุ่นไหนสีไหนก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูสีอื่นๆ หรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็บอกกันได้เลย เดี๋ยวตุ้มจะพาไปชมกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าภายในของ Nissan Kicks รุ่น Autech เป็นแบบไหน ตามตุ้มไปเลยค่ะ สำหรับภายในของ Nissan Kicks นะคะ เราก็จะได้ รุ่นที่เป็น Autech ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ตัวเบาะหนังนะคะ เราจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัด ดำ ไม่ว่าภายนอกของตัวรถจะเป็นสีอะไร เราจะได้เบาะหนังภายในที่เป็นสีน้ำเงินดำแบบนี้เลยนะคะ ความสวยของเขาก็จะได้เป็นเส้นสายของ ตัวด้ายค่ะ ที่เป็นสีน้ำเงิน ภายในมีตำแหน่ง ยู เอส บี อะค่ะ เอาไว้ชาร์จไฟให้สามจุดนะคะ ด้านหลังอีกสองจุด ด้านหน้าอีกหนึ่งจุด แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะมี Wireless Charger ด้วยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของแบบจุดที่ชาร์จไฟเลย พวงมาลัย Kicks Autech ก็จะได้เป็น Multi Function ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง เป็นกระจกมองหลัง อัจฉริยะค่ะ นี่คือภายในของ Nissan Kicks Autech ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Nissan Kicks รุ่น Autech สีขาวคันนี้ สวยไหมคะ ถ้าชอบคันนี้กดเลือกซื้อกับตุ้มเลยค่ะ ที่เบอร์นี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นสีเทาหลังคาดำคันนี้ ถ้าชอบสีนี้ก็กดเลือกซื้อกับตุ้มเม้งอีกเช่นกันนะคะ ตุ้มจะทิ้งเบอร์แล้วก็ทิ้งไลน์ติดต่อเอาไว้ให้ ถ้าลูกค้านะคะสนใจแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยหาที่ตุ้มเม้งนิสสันที่เดียวเท่านั้นเลยค่ะ ที่สยามนิสสันกรุงไทยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวตุ้มจับมาทำคลิปของรุ่นนั้นๆที่อยากดูมาให้สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ อยากดูวิธีการใช้งานแบบไหน ติดต่อหาตุ้มเม้งนิสสันต้องการซื้อรถแบบไหน ต้องการโปรโมชั่นดีๆแบบไหนก็ติดต่อหาตุ้มเม้งนิสสันคนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ